สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะพามาดู ร้านซาหล้านะครับต้นอะโวคาโดนะครับผม อยู่หน้าสวนเลย นี่สวนฉัตร ว่าจะไปปลูก ในไร่นะครับ นี่สูงจะท่วมหัวแล้ว ยังไม่ได้เอาไปปลูกเลย ดินสำหรับเอามาไว้ปลูก แล้วก็แม่ปลูกผักไว้ข้างหน้า ปลูกผักไว้กินนะครับ ติดถนนใหญ่เลย เข้าไปดูข้างในกันดีกว่า เมื่อก่อนแม่ขายก๋วยเตี๋ยว ดูนะครับ นี่ขาก็เรา เอามาเตรียมขายนะครับผม ดูบรรยากาศในสวนนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มีแต่คล้านะครับซะส่วนมากเพราะว่าผมชอบคล้า ก็จะมีคล้า เป็นส่วนใหญ่ ก็จะเป็นไม้ที่เราสะสมไว้ นี่แม่เพิ่งแบ่งไปนะครับ นี่ก็ค้าบ้านๆนะครับผม ค้าบ้านๆ ไม้ก็เป็นไม้ทั่วไป ราชภัฏนะครับผม ไม้ทั่วไป ตอนนี้แม่กำลังรด รดน้ำอยู่ งาม อันนี้ก็ชอบนะครับ ซิกแซก มาดู คาโมซิก ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โมซิก ก็มีบางต้นที่พอ พอขายได้อยู่ พอส่งได้อยู่ อันนี้ก็จะเป็นอามากิตนะครับ อามากิต เยอะเลยนะครับอามากิต โกโกลเด้นโมซิก นี่รับเบอร์เซียนานะครับ นี่ก็ขามาลายแคะ ส่วนอันนี้ White Star นะครับ พายแก้วหรือ White Star อันนี้เป็นเบลล่านะครับ ขาเบลล่า เพิ่งรดน้ำไปชุ่มฉ่ำมากเลย ก็อันนี้ก็เป็น พวกมาแลนต้านะครับ มาแลนต้าเลมอน อันนี้มาแลนต้าด่าง ดูคุณแม่เพิ่งแยกไปนะครับ เพิ่งแยกมาเลนต้าด่าง นี่ก็เป็น Silver Band นะครับ ดู Silver Band ดูอันนี้เลมอนก็เพิ่งแยกไป เอาหดดีๆ
นี่แล้ว
อันนี้เป็นไม้สะสมเรา
แล้วก็เคย
ถ่ายวิดีโอครับ
ใช่ค่ะ
Silver Band ถ่ายบรรยากาศในสวนนะครับผม ใคร อันนี้เป็นไม้ ที่เราชอบแล้วก็อยากได้มานานละ ดูเมลาโนนะครับ สวยมากเลย ฝั่งนี้เป็นค้าที่เรา ดู ค้าที่เราสะสม นี่กำลังแทงหน่อออกมา ดูชาลีครับ นี่พามานิไอ นี่ใบใหม่ล่าสุดเลยครับ ชาลีกำลัง กำลัง กางใบใหม่ออก นี่ อันนี้ใบ ดูใบของเขานะครับ ชาลี มีทั้งหมดสี่หน่อเราอยากดักแยกอยู่ อันนี้ไทยงามนะครับ อันนี้ดูทีแรกทำท่าจะไม่รอด เฮเลน แคนาดีนะครับผม เริ่มใบเริ่มมาละ ต้นนี้ก็โดน เชื้อรา กินไป อันนี้ก็กำลังสวยนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเลี้ยงโคโรต้าเหรอครับ เลี้ยงค่อนข้างยาก แล้วก็นี้ ค้าไก่ฟ้านะครับ อันนี้ก็ White Star ที่ยกมาไว้ตรงนี้ ดู White Star ทะลุกระถาง White Star แล้วก็อันนี้ค้าอะไรก็ไม่รู้ เขาเรียกอะไรอะซูโดเวียนเชน่า นี่ค้าตะขาบเหรอ อันนี้รับเบอร์นะครับ รับเบอร์เซียนา นี่แบ่งไว้เดี๋ยว ถ้ามันมีเริ่มมีหน่อแล้วก็เดี๋ยวก็จะ ลงขายนะครับ นี่ก็เป็นเป็นค้าที่มาใหม่ มาใหม่มีน้อยนะครับในไทยตอนนี้ อันนี้ อีกตัวหนึ่งที่หายากนะครับผม ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า เพิ่งแบ่งไว้ ตัวนี้เป็นคารีน่านะครับ คารีน่าก็เริ่มหาง่ายแล้วนะฮะ มีเบลล่าเริ่มหุบแล้วเพราะว่าเย็นๆแล้วนะครับตอนนี้ นี่ก็คารีน่า อันนี้ค้า มาเลนต้านะครับเลมอน อันนี้ก็มาเลนต้าแบ็กนะครับผม นี่ก็เป็น มาลายกับ อามาบิลิสกับอามากิตนะครับผม นี่ก็ค้าใบละพัน ส่วนกระถางนี้เรามาดูกระถางนี้กันดีกว่า สวยมากเลยนะครับกระถางนี้ ดูความด่างของเขา ขามาลายด่างนะครับผมสวยมากเลยกระถางนี้ เดี๋ยวจะยก ยกไปให้ชมกัน นี่นะครับขาที่เพิ่งได้มา เพิ่งได้มา นี่ ก็ นี่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะฮะ ทำท่าไม่ค่อยดีเลย ส่วนอันนี้ไตคัลเลอร์ ไตคัลเลอร์ดูนะครับ เฮ้ไม่รอดก็ไม่เป็นไร มาดูค้านี้นะครับผม สวยมากเลย
งานเฮ้ยงานมัน เจ้าไปไล่เนาะ ค่อยก็หับงานอยู่ส่วนค่อยค่อยบ่เฮ็ดค่อยก็บ่ได้
เอาหมาสีแดงบ่
อันใดอ่ะ บอยมันมันด่างไม่ตาย ด่างเขาอื่นว่ากระต่ายสมจันทร์ด่าง บ้านเฮาอื่นนะ
มันดังเอง
มันด่างเอาเอง
เอาเองมัน
บ่คือกันนะเว้ยแต่ละใบเบิ่งได้อออกมาแล้วบ่คือกัน
วางอันออมชมพูนี่ได้นิ่มนี่
แล้วกระถางนี้
งามจังก็
สวยมาก ดูแม่แม่กำลังจะแบ่ง
มันก็แบ่งนะ
แบ่งค้าโมซิกนะครับ โกลเด้นโมซิก ทำง่ายๆนะครับวัสดุปลูกก็ เอาที่มีนี่แหละครับ บ้านเรามีอะไรก็เอานั้นแหละ
ดินก็ว่าอันนี้ใช่ไหม
ดินกับแกลบนะครับ
ดินกับแก๊บจื
ตามสะดวกเลยตามสภาพแวดล้อมตาม
แบ่งง่าย
ภูมิอากาศเนาะ ดูนี้เป็น
ต้องทำมาหากิน
อันนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะยังไม่มีกันนะครับเขาเรียกอะไรนะ เอื้องไหมนาด่างชมพู มันก็กลุ่มเอื้องไหมนาเหมือนกันอันนี้ค้านะครับ นี่ก็ Philodendron Pink Princess นะครับ กระต่ายชมจันทร์ นี่ก็บอน แล้วก็กล้วยนะครับ เอาลงดินไว้ ทางนู้นก็เป็นสวนผัก ติดถนน โอ้ ฤาษีผสม ปลูกลงดินนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็น อโกนิมัวมาพิกทัมไตคัลเลอร์นะครับ ที่แบ่งไว้ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ